หุงข้าวในวันนี้ โอ้ หุงจักแก้ว
สาม
กินส้มตำไหม กินไหม ข้าวจีแชะจีดิบเลยวันนี้ ฮะ เนี่ยกากข้าวยังเยอะเห็นไหม
ไอ้ดื้อ เอาก็เปื้อนเลย
นั่นละดำๆ มันละลูก
ล้างไง ล้าง ล้างแล้ว ก็ล้างใหม่ไง
ล้างอีกไหม
เออ
อีกน้ำหนึ่ง วันนี้ไม่ซ้อมบอลนี่วันนี้ ทำไมล่ะ ข้าวอยู่ทางข้างหม้อเด้ลูก บ่กวาดลง ไหน ย่างน้ำไปดู วางเสมอๆ จ้ะ มันจะได้บ่นั่น น้ำประมาณไหน ข้าวกี่แก้ว
สี่ สามแก้วครึ่ง
น้ำอีกนิดนึง อ๋อ ไหนดู ย่างใหม่ดู โอ้ มากโพด เทออกนิดนึง พอ มาเสียบเลย
เพื่อน
บ่เป็นไร เออ น่ะ เช็ดตีน
บอกแล้ว เปื้อนก็เปื้อน เขาเดี๋ยวพาไปซักเนี่ยนะ บอกแล้วพาไปเปื้อนอยู่
ฝาปิดบ่สนิทเลยนั่นน่ะ เออ